สาธุสักเอ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพพยเจ้า ซึ่งสิงสถิตอยู่ในชากามาวาจรสวรรค์ พี่น้องท่านผู้ชมครับ คำคำนี้ที่ผมได้กล่าวออกไปเป็นคำสรรเสริญทวยเทพเทวดา พระลงมาอำนวยอวยพรในการที่จะทำพิธีที่เป็นมงคลต่างๆ แต่ในฉากนี้ผมจะนำสายตาของท่านผู้ชม ย้อนกลับมายังเมืองสวรรค์อีกครั้งครับ หลังจากที่องค์อมรินทราธิราช พระองค์ได้ทำโทษวิษณุ ให้ลงไปจุติยังเมืองมนุษย์ ทำให้พระองค์ตอนนี้เป็นทุกข์พระทัยยิ่งนักพี่น้องครับ เพราะไม่มีเพื่อนคนสนิท ไม่มีบุคคลรู้ใจที่จะพูดคุยสนทนา แก้ปัญหาปรึกษาหารือในเรื่องต่างๆ แต่ในขณะที่พระองค์ทรงบรรทมอยู่นั้น เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้ต่อไปให้ท่านผู้ชมติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ มาแล้วนอนรำพึง นอนคิดถึงเวทสนุ โอ โอโอโอ แล้วว่านอนรำพึงคิดถึงเวทนาสนุ แล้วว่านอนรำพึงคิดถึงเวทนาสนุ
จ้า เวทนุ
อ๋อพอมันไม่อยู่นี่เงียบเหงา
เงียบ
แล้วพอมันไม่อยู่
ใช้แล้ว
ว่าเงียบเหงาทำตูดคนเมาแล้วเสียมัง
เสียมา
อย่าให้มีอีกครั้งเออโน
อย่าให้มีอีกครั้งโน
ว่าทำโทษคนเมานี่เสียมัง
อย่าให้มีอีกครั้งโน
หล่อไม้คนนวดก็นึกแล้วนะใจให
เอวาเอวานึกแล้วน่าใจหาย
้ อ๋อไม้คนนวดก็นึกแล้วนะใจให
ว่าถ้อยจ้าจ้า ใจหาย
ออกเป็นผู้รับใช้นี่ต้องโย
ต้องโย
อ๋อเอิงเอิงเออรับใช้
ถ้าใช้แล้ว
ต้องโยมันไม่ซ้อโปรนี่สันดาน
นะ
คลายพวกนักการเลอเมือง
ถ้าใครพวกนักการเมือง
แล้วมันไม่ซ้อโปรนี่ว่าสันดาน
ใครพวกนักการเมือง
มันไม่บายโยโครับฉัน
เอวะเอแล้วว่าขอรับฉัน
แล้วมันไม่บายโย นี่ก็รับฉัน
ว่าถอยจ้าจ้าเออขอรับฉัน
ไม่ทำให้รัฐบาลต้องสิ้นเปลือง
สิ้นเปลือง
แล้วไม่ทำให้รัฐบาล
ใช้แล้วว่า
สิ้นเปลืองไม่ห่มผ้าเรื่องห้างบ
ห้างบ
เที่ยวลบไม่มีเออรู้
เที่ยวลบไม่มีรู้
แล้วไม่ห่มผ้าเรื่องห้างบ
ไม่ยกที่มีรู้
แต่นี่มันขี้เมาแทบยังไม่เอาตัน
เอวะเอแล้วว่าไม่เอาตา
เวลาทำงานมันนอนอยู่
นอนอยู่
เวลาทำงาน
ใช้แล้วมันนอน
มันนอนอยู่กรนดังเหมือนหมูอยากโกรธอาจารย์เลยทำโทษไป
ฉันเลยทำโทษไป
ออกกรนดังเหมือนหมูแล้วอยากโกรธ
ฉันเลยทำโทษไป
งอแล้วแจ็คแล้วถึงคนงาม โอ้พี่น้องนะรามาสู จะรำพันถึงรามาซุนต้นสกุลที่สูงใหญ่สูงใหญ่ ต้นสกุล อาจากแควนปรับปลาแล้ววัดมาเร็วไว เพราะของใจไอ้เพื่อนรักเพื่อนรัก อะไรคืนฉันเมาไปเดากับแม่ไม้ เมียชัดเกือบตายใครเกือบพักเกือบพัก อาเธอเป็นนางควานิโซพาหญิงนะ อาตัวฉันรักจนลืมเมียลืมเมีย สงสัยเพื่อนเรามันเมายังไม่คืน พอมันตื่นก็หัวเสียหัวเสีย แต่องค์ องค์อินโกธาคอยก้าวมาเคลีย ราดับเสียและฉันคอยมาคอยมา ก็มาถึงแล้ว ตอนนี้บนสวรรค์ขององค์อมรินทราธิราช เฮ้ยนี่พระอินทร์ตื่น พระอินทร์ตื่น เสียงของใครมาเอะอะโวยวายในบนสวรรค์วะ เอา ไอ้นี่รามาสูร เจ้ามีกิจการมีโครงการอันใดที่ขึ้นมายังเมืองสวรรค์ ขึ้นมายังที่ของเราเนี่ยเจ้ามีกิจการเรื่องไร ที่จะมาพูดคุยกับฉัน คืออย่างนี้ครับพระอินทร์ ยังไง คือที่ผมขึ้นมาเนี่ยอยากที่จะมาหาเวสสนุกันเพื่อนรักของผมซะหน่อย เอา เจ้าขึ้นมาธุระกับเวสสนุกันนั่นเหรอใช่ครับ มีธุระโครงการอะไรกับเวสสนุกัน อยากที่จะถามเวสสนุกันว่า เมื่อคืนเมาไปสางเมาแล้วหรือยัง อะไรนะว่าที่กินเหล้าเมาไม้เมาไปยันสางเมาแล้วหรือยัง โอ้ที่เวสสนุเมามาเหรอใช่ แล้วเป็นเหตุไฉนอ่ะ เวสสนุจึงได้เมาไม้เป็นอย่างนี้ เขาบอกเลยว่าเทวดาเนี่ยไปกินเหล้าเมาไม้มันผิดกฎของสวรรค์สวรรค์จะลงโทษ มันเป็นเหตุไฉนที่เวสสนุได้เมาในเหล้ามาให้เราฟังที่รามาสูร ที่เวสสนุกันได้เมาอ่ะอ่า องค์อมรินทราธิราช พอดีเอาเวสสนุกันไปงานวันเกิดของผม ทีนี้เวสสนุกันมันเป็นคนที่ไม่กินเหล้า พอมันไม่กินเหล้าเสร็จทีนี้ผมเยียน บอกว่ากินกินกินงานวันเกิดกูสักทีมึงกินลองเลยสักแก้ว มันก็ไม่กิน ผมจึงจับกรอกปาก มันเมาตาลายคล้ายจะเป็นลมเลยหม่อมพ่อเหอ อ๋อนี่เหตุที่วิษณุเมาเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่า เขาไปเมาไม้ซะเองนั่นเลยรามาสูรใช่ผมเยียนเองในท่านองค์อมรินทราธิราช แสดงว่าเราเข้าใจผิดมาตลอด เราเข้าใจผิดว่าเวสนุกันไปเมาไม้ จึงผิดกฎของสวรรค์ แสดงว่าที่เราทำโทษวิษณุลงไปเนี่ยมันเป็นความผิดของเรา เออนี่รามาสูรเอ้ย ยังไงครับองค์อมรินทราธิราช เจ้าก็เป็นเทพเทวดา ทำไมเจ้าถึงกินเหล้าหงมันของชอบเรา พอเหล้าเข้าปากแล้วมันคลึกคลื้น เข้าใจไหมองค์อมรินทราธิราช ฉันไม่รู้หรอกว่ามันคลึกคลื้นยังไงเพราะฉันยังไม่เคยกิน ฉันไม่อยากที่จะทำผิดกฎของสวรรค์ ไปเถิดรามาสูร ไปพ้นหน้าของฉันบัดเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ชอบคนที่กินเหล้าเมาไม้ ไป ไปก็ได้ใจร้ายจังจุบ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  ไม่รู้จุบจุบอะไร นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาบอกเลยว่าเราเนี่ย ควรที่จะคิดก่อนที่จะลงมือกระทำถ้าเรากระทำไปแล้วมาคิดทีหลังเนี่ย ความวุ่นวายปัญหาต่างๆมันจะเกิดขึ้นมาทีหลังอย่างแน่นอน เอาล่ะ วันนี้เราไปตามเวสนุกัน กลับไปยังเมืองสวรรค์ที่ดีกว่า แล้วก็ไปขอโทษเวสนุกันด้วย ว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการที่เราได้ทำโทษเจ้าไป เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปตามหาวิษณุกันเลยดีกว่า แล้วหลังจากได้สอบถาม ในตอนนี้รามาสู แล้วหลังจากได้สอบตามรามาสู บวกลบคูณพี่กรอตามมอโซ อมฤตปรับปลาลอยฟ้าลมไม่เหมาะสมเรานั้นผิด โอ้ไม่ผิดจารณะ แล้วเดินทางเข้ามาพบ เวสนุ เดินทางเข้ามาพบเวสนุ เพื่อสอบถ้าไม่รู้ในปัญหา เยอะทีนึงและตัดถึงพระสุธาแล้วยกกายาข
ไปพบ เอาเพื่อประสบไม่รู้ความ
มองหันซ้ายหันขวา ไอ้เวสนุกันมันไปอยู่ที่ไหนวะ หาตั้งนานหาไม่ เอา นั่นสงสัยจะเป็นเวสนุกันจริงๆด้วยเห็นยอดชาดาเล็บๆแดงๆไอ้เวสนุ อย่าเพิ่งไปไหนมาทางนี้ก่อน หยุด ไม่ทราบว่า ท่านเป็นใคร เอา จำเราไม่ได้ เราเป็นนายของเจ้าไหมเราคือองค์อมรินทราธิราช องค์อมรินทราธิราชไร แล้วในวัดนายสัญญากับผมแล้ว ว่าไม่ลงมาเมืองมนุษย์ ไม่ลงมาตามผมมาแน่นอนเดี๋ยวนี้ลงมาใช้ สงสัยนายจะเป็นเทวดาองค์อื่น แปลงตนมาอย่างแน่นอนไม่เชื่อไม่เชื่อ
งอแล้วมาดักทางนี่กว้างนะ ในเวทสนุ งอแล้วมาดักทางกว้างนะเวทสนุ จึงยืนดูตอดเนตรสังเกตนะ คงจะยกทำสนุกรุกเทวดา มาคว้างหน้าลอยใจ อยู่ที่ในไพรวัน
เออนี่เวสนุกัน เวสนุกันจำเราไม่ได้จริงๆเหรอ ใกล้นี่ฮะ นี่ตื่นสารภาพมาอย่างแรงด่วน เร็วๆก่อนที่จะสั้นก่อนที่สั้นจะพิพากษา สารภาพมาเร็วๆว่าตื่นไม่ใจองค์อมรินทราธิราช ตื่นคือเทวดาที่ปลอมแปลง กายหมายเหมือนองค์อมรินทราธิราชเพื่อมาหลอกผม บอกมาเร็วๆโอ้นี่เวสนุกัน เราคือองค์อมรินทราธิราชเป็นนายของเจ้าตัวจริงเสียงจริงนี่แหละ ทำไมเจ้าถึงไม่เชื่อไม่เชื่อ มือร้อนเจ็ดม่อมพอ หลายกล่าวกระหม่อม อะไรให้ลงมาจุติในเมืองมนุษย์ ม่อมพอได้ให้ชัดปฏิญาณเลยว่าไม่ลงมาตามกล่าวกระหม่อมอย่างแน่นอน แต่นี่ลงมาใช่แสดงว่าไม่ใช่เติ้น นี่เวสนุกัน เราจะบอกเหตุผลให้เจ้าฟังนะ ที่เรามาตามเจ้าในวันนี้ เราได้ทราบความจริงมาหมดแล้ว ว่าที่เจ้าได้เมาไม้ในเมืองสวรรค์เนี่ยจึงผิดกฎของสวรรค์ ไม่ใช่เป็นเพราะเจ้ากระทำข่าว จากรามาสูร ว่าที่เวสนุเมานั้น ก็เป็นเพราะรามาสูรนั้นเอาเหล้า ป้อนให้เวสนุกิน จึงทำให้เวสนุนี่เมาไม้ เอาละ เราขอโทษเวสนุด้วย และขอสั่งให้เวสนุเนี่ยกลับไปยังเมืองสวรรค์เป็นการเร่งด่วนเข้าใจไหม ไปอยู่กับเราคอยเจ้าปฏิบัติรับใช้เรา อย่างที่เจ้าได้ทำมามาตั้งแต่เมื่อก่อน เข้าใจไหมเดี๋ยวจะล้วงหิน คือตอนนี้กระผมเดินทางมายังไม่ครบเจ็ดวันที่เลย จึงลูกอมแกล้วงหินหายไปอันยังอุยังจ่ายไปแล้วจ้องเม็ด ยังอยู่เม็ดจึงเลยไม่ได้จ่ายที่ ผมก็เวลานะหลวงอินนะก็อยู่อีกสักสองวัน พออยู่สองวันเสร็จแล้วผมรับไปห้าตื่นอย่างแน่นอน นะหลวงอินนะก็รองโอเค นั้นเมื่อครบตามกำหนดเวลาที่เจ้าได้บอกเราแล้วเนี่ยกลับไปหาเราที่เมืองสวรรค์เหมือนเดิมเข้าใจไหมอวิษณุการเข้าใจครับใช่ฉันลาก่อน ยังเม็ดจึงเลย ใจได้ที่ว่า เล่ซ้ายเล่ขวาเล่หน้าเล่หลัง เออให้นั่งอื่นกินต่อเรากูก็กิน
วันพรุ่งนี้ครบเจ็ดวัน พี่น้องนะที่ตันซา ในวันพรุ่งนี้ครบเจ็ดวันที่ตันซา ได้หมดแบบที่เมาไม้ได้พลังโลก แถวโกสีกับซาตานพี่มาลงบอกตามตรงเชียงพระอินทร์
ว่ากูนี่เกือบสิ้นแรง
นึกว่ารุกขเทวดาแปลงมาล้อ หรือพี่ยอกพูดมา โอยาตาไม่กล้าแล้ว จึงปาดฟันกัดตันตกเกือบหมดแรงจัดจีแจงแล้วสร้างสร้าง พี่น้องนายมันตันก็ไปเลย อดจะจีแจงสร้างสรรค์ ไม่ตัน เวลา